สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องครูแอร์ Official นะครับ วันนี้ครูแอร์เตรียมพระนะครับ ที่จะส่งให้ลูกค้านะครับทางอเมริกา พระหลวงปู่นะครับที่ได้ส่งไปที่อเมริกา นะครับก็ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณไอ้ซ้ายทางอเมริกานะครับ ที่สร้างพระเข้ามานะครับ ที่เช่าบูชาทั้งหมดนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เลย ที่ ที่ที่จะส่งไปนะครับก็คือห้าองค์เลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ที่พี่เขาเช่าบูชากับผมนะครับ อ่า ก็จะเป็นรุ่นเมตตา เมตตาสองเหรียญนะครับ เดี๋ยวดูโค้ดนะครับดูโค้ด นี้จะเป็นสี่เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวนี้ ก็เตรียมเตรียมส่งแล้วนะครับ นี้นะครับก็จะเป็นสี่เจ็ด สองเก้านะครับ <coughs> อันนี้พาลีนะครับเหรียญพาลี โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับโค้ด นะครับสี่ห้า เก้าห้า โค้ด สี่ห้าเก้าห้านะครับ ต่อมาก็จะเป็น องคตนะครับเนื้อนวะหน้ากากเงิน นี่ครับโค้ดครับ สาม แปดเก้า ส่วนตัวนี้เป็นโรเนียว พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับมีน้อยนะครับอันนี้เพิ่งอัดคลิปลงไปก็ปิดแล้วนะครับ สร้างแค่ สองร้อยเก้าสิบเหรียญนะครับ บาร์โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดสี่ นี่ก็จะส่งไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ไทยนี่นะครับไปที่ สหรัฐอเมริกานะครับค่าส่งก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับส่วนตัวนี้แถมนะแถมให้อายไส้ไปด้วยครับเด้อนี่เด้อหลวงปู่ล้อมนะครับหลวงปู่ล้อม หลวงปู่ล้อมร้อยเอ็ดนะครับ รุ่นเสาหานะครับมหาโชคเนาะ วัดป่า เมตตาธรรมร้อยเอ็ดนะครับ ปู่ล้อมนะครับ เขากรอบให้แล้วนะครับเลี่ยมให้สวยๆเลยนะครับหลวงปู่ล้อมก็ได้ไปอยู่อเมริกานะเพื่อนเด้อเพื่อนนิมนต์ไปแล้ว แถมไป นะครับ ส่วนตรงนี้ก็แถมอีกนะครับโอ้ยซื้อกับครูแอร์บูชากับครูแอร์แถมนะครับแถมเป็นรูปนะครับหลวงปู่มหาศิลานะพร้อมกับฝ้ายผูกแขนเด้อ พี่วี ลูกค้าแถมให้ผมแถมให้ <coughs> เสียงบ่ค่อยดีครับเจ็บคอจังไหนบุครับ สอนหนังสือหลาย อันนี้นะครับก็แถมไปนะครับ เป็นรูปนะครับหลวงปู่พร้อมยันนะครับ พร้อมยันพร้อมคาถาบูชาเนาะ โอเคครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็เป็นการเช็คสินเช็คเหรียญนะครับ ให้ลูกค้านะครับที่จะส่งไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการไปขอขึ้นเงินที่ มิลลิแกรมนะครับ เพราะว่าลูกค้าโอนเข้ามาผ่านมิลลิแกรมนะครับ ผมก็จะไปขึ้นเงินที่มิลลิแกรมที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับ